มีผู้ปกครองถามว่า เราอยากจะทำ บรรยากาศในบ้านให้ดี ที่บ้านจะได้ไม่ตึงเครียดไม่ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ลูกๆจะได้มีความรู้สึกดีๆนะคะ จริงๆเป็นความตั้งใจดีมากนะคะแต่สิ่งที่อาจารย์คิดว่าต้องระวังก็คือการที่ พอเราต้องการทำให้บรรยากาศมันดีเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงการที่จะ สอนลูกหรือบอกลูกในสิ่งที่ เขาทำไม่ถูกต้อง เราก็หลีกเลี่ยงการที่จะ ลงโทษเขาหรือลงวินัยเขาในเรื่องที่เราเคยตกลงกันแล้วว่าลูกจำเป็นจะต้อง ถูกทำโทษถ้าเกิดมีปัญหาอย่างนี้ แล้วเราก็อลุ่มอล่วยในหลายๆสิ่งที่เคยเป็นกฎระเบียบนะคะทั้งหมดนี้ก็จะทำให้แน่นอนบรรยากาศในบ้านดีแต่ผลลัพธ์ก็คือการที่ลูกของคุณก็จะมีลักษณะที่ ไม่มีระเบียบวินัยแล้วก็ทำอะไรตามใจฉันนะคะ ในที่สุดวันหนึ่งคุณก็จะทนไม่ได้แล้วคุณก็จะต้องโมโหในที่สุดนะ อาจารย์คิดว่าเราจะต้องมีความ balance หรือความพอดีกันระหว่างการที่ ทำให้มีบรรยากาศดีในบ้านสนุกผ่อนคลาย ยิ้มกันยกโทษให้กันบ้าง กับการที่จะยอมให้มีบรรยากาศที่ตึงเครียดบ้างเพราะว่า ตึงเครียดจากการที่เรา จัดการระเบียบวินัยจริงจังนะคะการที่มีสองอันเนี่ย ให้มันผสมผสานกันในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากและผู้ปกครองควรจะทำให้ได้นะคะ ในบางบ้าน โอ้ยสบายทุกอย่างเรียบร้อยไม่พ่อแม่ใจดีปล่อยให้ลูกทำอะไรก็ได้ลูกก็ไม่มีระเบียบวินัยแต่บางบ้านก็เข้มมากเกินไปจนกระทั่งลูกรู้สึกไม่มีความสุขพ่อแม่ก็ตึงเครียดด้วยแล้วก็เกิดอารมณ์ลบต่อกันนะคะอาจารย์แนะนำอย่างนี้ค่ะว่า อะไรก็ตามที่เป็นกฎระเบียบ คุณก็จะต้อง ยืนยันตามนั้นมีระเบียบวินัยที่หนักแน่น สม่ำเสมอนะคะไม่ขึ้นขึ้นลงลงแต่ในขณะเดียวกันคุณจะต้องมีเขาเรียกว่าการควบคุมอารมณ์ของตัวเองที่ดีพอคือคุณอย่าโมโหแรงค่ะ คุณโกรธลูกได้นะแต่คุณไม่โมโหแรงคุณไม่เขาเรียกว่า out of control หรือไม่สติแตกนะคะ เพราะเวลาคุณสติแตกลูกก็จะเห็นคุณแล้วเขาก็จะรู้สึกกลัวอยู่ข้างในด้วยแถมโกรธคุณด้วยเพราะคุณสติแตกคุณอาละวาดนะคุณโกรธเขาแรงเนี่ยเขาก็จะยิ่ง โกรธตอบคุณแรงด้วยนะคะ มันก็จะกลายเป็นการปะทะกันทางอารมณ์นะคะแล้วเวลาที่เด็กปะทะกับเราเนี่ยเด็กก็กลัวอยู่ข้างในแถมโกรธอยู่ข้างในเด็กจะไม่สามารถฟังว่าเราสอนอะไรเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาพ่อแม่จะอบรมระเบียบวินัยลูก หรือเมื่อลูกทำผิดแล้วพ่อแม่จะลงโทษลูกพ่อแม่จะตักเตือนลูกพ่อแม่จะต้องทำด้วยใจนิ่งใจเย็นพอ โกรธได้โมโหได้แต่อย่าแรงเกินไปนะคะ แล้วพอคุณจัดการระเบียบวินัยอย่างหนักแน่นจริงจังลูกก็จะเข้าเขาเรียกว่าตบลูกให้เข้าอยู่ในทิศทางที่ดี ในทางที่มันเหมาะสมอะ ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นความเคยชินของลูกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องมันก็จะส่งผลให้ไม่ต้องมา โกรธกันอบรมสั่งสอนกันดุด่ากัน บ่อยเท่าไหร่บรรยากาศดีๆในบ้านก็จะเกิดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้น ให้มันพอดีพอดีนะคะอย่าไปกลัวที่จะต้อง อบรมลูกสั่งสอนลูกหรือทำโทษลูกบ้างหรือดุลูกบ้างแต่ในขณะเดียวกันให้ทำแบบใจเย็นอย่างมีเหตุผลนะคะ แล้วมันก็จะทำให้พฤติกรรมของลูกดีขึ้นบรรยากาศเชิงบวกก็จะเกิดขึ้นเองค่ะอย่าไปกลัวที่ว่า จะมีแต่บรรยากาศเชิงลบเพราะว่าถ้าคุณจัดการระเบียบวินัยแบบใจเย็นพอนะคะ คุมอารมณ์ของคุณได้บรรยากาศเชิงลบจะเกิดขึ้นสั้นนิดเดียวนะคะแล้วลูกก็จะได้เรียนรู้ถึงการควบคุมอารมณ์ ที่ดีจากคุณด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือเขาจะรู้ว่ากฎระเบียบเนี่ยพ่อแม่เอาจริง แล้วเขาจะไม่ท้าทายคุณในที่สุดแล้วในที่สุดสิ่งต่างๆก็จะกลายเป็นความเคยชินของเขาเขาก็จะเป็นเด็กที่อยู่ในระเบียบวินัยบ้านเราก็จะสงบสุขจริงๆบ้านที่ไม่สงบสุขเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกแตกแถวไม่อยู่ในระเบียบวินัยนะคะลองไปทำดูนะคะแล้วอาจารย์แนะนำให้คุณอ่านเพิ่มเติมในหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณจะจัดการระเบียบวินัยยังไง แนะนำให้อ่านหนังสือสร้าง EQ ให้ลูกคุณด้วยเพื่อคุณจะได้ตอบสนองอารมณ์ของลูกได้อย่างถูกต้องนะคะเพราะในการจัดการระเบียบวินัยเนี่ยมันจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาด้วยและถ้าใครอยากทำให้ดียิ่งกว่าทุกๆอย่าง สร้างรากแก้ว6รากที่สำคัญในชีวิตของลูกก็เรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีค่ะ